ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ เออ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ เออบ๊ายบายเย้
อ่ะก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะช่องคันซ็อคฮีนั้นเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยด้วยนะเพื่อนและก็ยังเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนเออใครสนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะเพื่อนเออ วันนี้ก็ มาเล่นมาจองเวหนึ่งเพื่อน ทีแรกผมบวกไปแล้วนะสี่พันกว่าบาทเกือบห้าพันเลยนะเออแต่ผมก็ถอนมาแล้วนี้ก็มาอัดคลิปอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะ วันนี้ไม่มีสูตรมีแต่ดวงเน้นๆเลยนะเน้นดวงเลยนะวันนี้เออ ก็นะเพื่อน ก็มาถึงก็ ขอเริ่มที่เบสสองก่อนละกันนะขอสักสามสิบหมุนนะ เออ ขอเปิดโทโบด้วยแล้วกันนะเพื่อนเออสวยงามมาแล้วมาต่อหรือเปล่าโอ้โหมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิฮุกฮุกงั้นสวยงามไหมโอ้โห มาแล้ว มันมาต่อหรือเปล่าล่ะเฮ้ยเพื่อนสวยงามโอ้โหดอกนี้เองล่ะสิบหกบาทเพื่อนเป็นไงล่ะโอ้โหแล้วมาสามสิบสองบาท โอ้สุดยอดไปเลยครับพี่น้องเออเป็นไงมาได้ปะ มาได้ปะล่ะ จ้าปะล่ะเจ็ดสิบบาทแล้วอะมาถึงก็เอาเลยอะนะต้นเกมก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนนะเพื่อนเออ โอ้โหสุดยอดปะล่ะ จ้าปะล่ะแล้วผมนะจ้าปะล่ะเพื่อนนะเอา และดอกนี้ไงโอ้โหมันมาเรื่อยๆว่ะเฮ้ยมาเรื่อยๆว่ะเพื่อน มันมาเรื่อยๆเลยว่ะโอ้โหมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วค่ะ สามสิบหกบาทแล้วดอกนี้ยังไง สุดยอดไม่ไม่วันนี้สูตรไม่มี เน้นดวงเลย ดวงล้วนๆนะวันนี้อ๋อ <coughs> สวยงามมาต่อ เก้าสิบหกบาทเพื่อนโอ้โหดอกนี้เป็นไงเรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดสุดยอดไปเลยครับเพ่ๆเอาแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทครับ กำไรก็มาสองร้อยก็อุ้ยแล้วเขาฟรี เข้าฟรี ไอ้เหี้ย bet เข้าฟรี bet สองว่ะเฮ้ย โอ้โห สุดโปงบาดิเย่เลยวันนี้ดวงมาเน้นๆดวงมาเน้นๆเลยเพื่อนสิบสองบาทได้ยังไงต่อและมาต่อหรือเปล่าสวย วายติดแต่ไม่มีตัวต่อว่ะเฮ้ย มาต่อได้ลูกสวยงาม สวยเงียบไปเล่นเปลี่ยนนะเออ
四倍，两倍，四倍，两倍
สวยงามมาต่อดิครับมาต่อดิครับน้องๆและยังไงต่อโอ้โหดอกนี้สิบแปดบาทห้าขีดมาแล้วโอ้โหเจ็ดสิบสองบาทยังไงต่ออืมสวยงามเก้าสิบห้าบาทครับพี่น้องแล้วมาสิบบาทวายสองตัวดอกนี้เป็นไงยี่สิบหกบาทครับพี่น้องอืมสุดยอด
一点红
อืมฟังไม่ไหวเลยว่ะ ฟังไม่ไหวคีแปดสองนะวันนี้ดวงมาล้วนๆเลยนะเอา ได้มาเท่าไหร่ดอกนี้ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบสี่บาทครับพี่พี่เออ ถ้าใครชื่นชอบคลิปผมนะก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อน นะเออหรือ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเออ สองร้อยหกสิบบาทโอ้โหเป็นไง bet สอง
东园一点红。
แล้วก็จบกันไปที่เรียบร้อยก็ขึ้น bet เลยสิจ๊ะ ก็ขึ้น bet เลยสิจ๊ะมาขอ bet เจ็ดไปเลยกระโดดเป็น bet เจ็ดไปเลยขอสักสามสิบหมุนมาหนูนะขอ bet เจ็ดเลยสักสามสิบหมุนไปเลยนะขอสักสามสิบหมุนไปนะอย่าไปวนอย่าไปหวั่นอะไรเลยนะเพื่อนเออโอ้โห my god
二条。
มาดิดอกนี้โอ้โห หมามามาแล้วอะโอ้โห เฮ้ยเอ้ย สุดยอดนะเพื่อน มาต่อ
二条。
สวยงามมาแล้วมาดิห้าขีดดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทครับ <coughs> ไอ้เชี่ยสวยงามมาต่อเพื่อนถ้าผมพูดคำหยาบเยอะเกินไปหรือพูดไม่เข้าหูใครหรือพูดผิดทางไหนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเออ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อน แล้วก็ bet เก้าเลยแล้วกันนะ bet เก้าสักสามสิบหมุนแบบปิดเทอร์โบไปนะ
五条
Smoke day very day ดึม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 ผมว่ามันเงียบ มันเริ่มเงียบแล้ว ผมว่ามันเริ่มเงียบแล้ว bet เก้าอ่ะ
二条
เพื่อนๆ ผมว่ามันเริ่มเงียบแล้วว่า ฮะ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะ ถ้าเกิดอายุต่ำสิบแปดปีนะ ก็ควรได้รับความแนะนำ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามมาเด็ดขาดนะน้องๆโอเคหรือเปล่านะ bet เก้าไม่ไหวเพื่อน ขอลดเป็น bet หกแล้วกันนะ ขอสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเลยเพื่อนนะ อย่าไปวนอย่าไปหวั่นอะไรกันเลยนะน้องๆ จะอ้วกหวานเพื่อน มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ เอ้ย เฮ้ย เออ ผม ผมมีข่าวมาใหม่นี่หว่าเพื่อน พี จี มันเอาเกมใหม่มานี่หว่าเพื่อน ผมเพิ่งเห็นนะวันนี้นะ เออ เกมใหม่นั้นเพื่อน มันเป็นเกมยังไงไม่รู้แบบหมุนหมุนอย่างเดียวอ่ะนะ เออ ผมก็ลองไปเล่นมาดูแล้ว ยังไม่บวก เพราะยังไม่มีสูตรนะ ยังไม่มีเทคนิคนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองทดลองมาก่อน ลองเล่นไปก่อนนะ ถ้าเกิดได้สูตรตรงนั้นเมื่อไหร่ผมก็จะเอามาลงคลิปให้ดูนะเพื่อน เออ ก็นะ ก็รอแป๊บนึงนะเพื่อน ผมรอ รอหาเทคนิคให้ได้ก่อนนะ ไม่มีสูตรหรอกนะ นะเพื่อน ก็มีเทคนิคแล้วกัน เออ ก็มันก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time ด้วยแหละ เออ เรา มัน มันขึ้นอยู่ในช่วงเวลา bonus time ด้วย ว่า bonus time มันจะแตก มันจะมาหรือเปล่านะ เปอร์เซ็นต์แตกเท่าไหร่นะเพื่อน เออ ก็ใครอยาก ใครอยากรู้นะ ก็เล็งใต้คอมเมนต์แรกได้เลย ก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะ bet หกก็ไม่รอดหว่ะเพื่อน bet สามแล้วกันนะ bet สามสักห้าสิบหมุนไปนะ แบบเปิดเทอร์โบไปเลยนะ อย่าไปวน อย่าไปวนเลยนะเพื่อนๆ เออ นะ เออ มา ถ้าเกิดมันยังเงียบเหมือนเดิมเนี่ย ดวงผมอาจจะมาแรกๆกันเพื่อน นะ อย่าไปว่าผมนะกันนะ ติได้ชมได้ แต่อย่าด่า ด่ามาด่ากลับนะเพื่อน โอเค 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 เค โอ โอเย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  what's up what's up Oh my god อุ้ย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 แม่งคอมโบโหดว่าตรงนี้เออสวยงามมาแล้วฟรีเข้าหรือเปล่าฟรีเข้าหรือเปล่าครับน้องๆโอ้โหฟรีเข้าหรือเปล่าดอกนี้ไง ฟรีไม่เข้าว่ะเฮ้ย ฟรีไม่เข้าว่ะเพื่อนเออ นะ โอ้เจ็ดสิบเก้าบาทนะดอกนี้เป็นไงสุดยอด ก็ มาได้เรื่องอยู่นะ เออ ก็เอาทุนมาเท่าไหร่ทุนมาสามสิบสี่บาทเองนะเพื่อนเออ เอาทุนมาสามสิบสี่บาทเท่านั้นเองแต่ตอนนี้กำไรมาสามร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนเออกำไรมาสามร้อยกว่าบาทแล้วนะเออก็อย่าไปบ่นอย่าไปหวั่นอะไรกันเลยนะเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลิงก์ขอเข้ามาเอ้ยก็ขอคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะเพื่อนเออ นะ และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทโอ้โห bet สามก็มาเหมือนกันนะเนี่ยดวงผมมันอยู่แค่ bet สามหรือเปล่า ฮะ มันอยู่แค่ bet สามหรือเปล่าวะเพื่อนโอ้ยแล้วมาอีกห้า ดอกนี้เป็นไงล่ะเพื่อนเออสุดยอดไปเลยสามร้อย สิบสองบาทนะเออ มาดิ <coughs> เดี๋ยวจบหมุนนี้ผมขอพอก่อนละกันนะเพื่อนเออที่แรกผมได้อะไรมาเกือบห้าพันนะเพื่อนสี่พันกว่าบาทนะเออ ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ จบจบเพื่อเธอนะดอกนี้มาอีกเก้าบาทแล้วดอกโอ้เจ็ดสิบห้าบาทคูณห้าโอ้โห ได้มาเท่าไหร่ดอกนี้ เก้าสิบแปดบาทเพื่อนเอ้ยเป็นไงได้เรื่องอยู่ bet สาม bet สามแป๊บเดียวขึ้นมาพันแล้วเปิดระโบแล้วก็สามสิบหมุนสี่สิบหมุนห้าสิบหมุนหกสิบหมุนเจ็ดสิบหมุนแปดสิบหมุนเก้าสิบหมุนก็ได้นะเออก็ จบไปแล้วอ่ะ ก็จบไปแล้วอ่ะเพื่อน ยังไงดี ยังไงดีเพื่อน ฮะ ขอต่ออีกสักสิบหมุนได้ปะล่ะ มาขอสักสิบหมุน bet สามไปเพื่อนอย่าไปวนนะ สวยงามมาแล้วหกสิบบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหมายี่สิบเจ็ดบาทครับน้องๆ นี่มันยังมาต่อเรื่อยๆนะวันนี้ดวงผมมานะแต่ว่าถ้าเกิดเบนสูงไม่มาว่ะวันนี้เออนะเก้าสิบบาทแล้วดอกนี้ เหลือเก้าหมุนว่ะเฮ้ยมันแตกว่ะเฮ้ยมันแตกว่ะเฮ้ยเกี่ยวช่องแรกมาลูกสวยงามสามร้อยหกสิบบาท เลี้ยนสั่นเลยเลี้ยนสั่นเลยเมื่อเราเด็ดเลี้ยนสั่นเลย โอ้สามร้อยหกสิบสี่บาทเมื่อดอกนี้เป็นไงยังเหลืออีกแปดหมุนนะจ๊ะ เออสวยงามมาแล้วมาต่อเรื่อยๆลูกมาต่อเรื่อยๆเลยเออเลย สวยงามมาดอกนี้สามร้อยหกสิบบาทแล้วมาต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มาต่อแล้วจบกันไปเรียบร้อยและดอกนี้มาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ยังเหลือไม่มาแล้วอ่าดอกนี้ผมพอแล้วกันนะเพื่อน ดอกนี้ผมบอกโอ๊ยพอดิพอดิอย่างเงี้ยพอหรือเปล่าพอหรือเปล่ามันมาช่วงหลังเปล่าวะเพื่อนมันมาช่วงหลังเปล่าวะเอ้ยเพื่อน ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ฮิวฮิวฮิวฮูฮู โอ้โหเพื่อนสามร้อยสี่สิบบาท ก็เอาทุนมาแค่สามสิบสี่บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออก็ได้กำไรมา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะเออใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลาก็เล็งใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนก็ลองทักมาถามมาดูแล้วกันนะฝากสามร้อยบาทเฉพาะยุทธใหม่ก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรไปเลยแล้วก็ฟรีด้วยเพื่อนๆนะเออก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อน ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะเออ บายบาย ไปแล้วกันเพื่อนๆเออสุดยอด